ที่เขียนมาหาเอื้อยว่าน้องแตวเป็นหยังวะ
อืม
คือว่าถือคนไล่หนี้เอ้ยก็ตกใจคืออยู่นำกัน
คือเว้ากันดีๆติวาน
เพราะเราได้ยินตั้งแต่ซื้อที่มาแล้ว เห็นเพิ่นว่าคันโอ้ยหลายอย่าง
อืม
เพิ่นว่าหลายอย่างอยู่ว่าต้นปลายสาเหตุคือเป็นญ้อนเรา
ผู้ที่เพิ่นเว้านี่เพิ่นเป็นไผแบบเพิ่นเป็นนายบ้านบ่
เพิ่นขายเครื่องหั้นล่ะ
เพิ่นขายเครื่อง แต่ถ้าว่าบ่แม่นในบ้านก็เพิ่นก็หาถามว่าเฮาเฮ็ดผิดหยังเนาะ
แม่น
บัดนี้ผู้เพิ่นสิไล่หนีนี่เฮาบ่ได้อยู่ที่เพิ่นแต่ที่ที่น้องแตวอยู่ก็เป็นที่ที่อันน่ะซื้อผู้ใหญ่ซื้อให้แล้ว
โอ้ย แม่น
ของแม่ตุ
ก็ซื้อของน้องแตว
เป็นเป็นดินของแม่ตุ
เนาะ อืมเป็นดินของแม่ตู้บัดนี้เฮาซื้อก็ถูกต้องตามกฎหมายบัดนี้
แต่มัน เพิ่นเพิ่นบ่มีสิทธิ์ไล่เฮาหรอก
แต่บ่มีสิทธิ์เฮาไล่เฮาดอก ง่ายก็ถ้าว่าน้องแตวเป็นแนวบ่ดีเนาะเป็น
คือเว้า
อืม
โพงเป็นเว้าง่ายๆคือบ้านเฮาเป็นปอบซะเนาะ
แม่นเออแบบนั้นน่ะ
แม่น
เออแบบนั้นหันมีสิทธิ์
แม่น
แม่น
แต่
แบบนั้นน่ะไปได้
แม่นแต่ว่าอยู่ๆน้องอยู่หนึ่งมานี่คือชาวบ้านเจ้านี่คือลงไปโรงเรียนนี่คือครูกับย่องเนาะ
ไล่ไปได้ แม่น
ลูกบ้านนี่บางคนเพิ่นก็ย้อนมาที่ว่าได้โรงเรียนแต่ก็ในวัดนี่ก็ได้ย้อนเจ้า
แม่น
ก็ หาสิฮู้ว่าเมื่อวานนี่
แต่ย่องเฮาหันหมดบ้าน
แม่น
แต่มีอยู่สองหลังคาเรือน
โอ
นี่
้
ก็ใครอยู่
ก็ยังยังดีอยู่
แม่น
โดยกับสบายดี สวัสดีพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี เบิร์ดสุสุสุคนเด้อก็ยินดีต้อนรับช่อง สาวบุญบ้านนาอีกแล้วพ่อพี่น้องเอ้ยโดยกะ มาพบมาพ่อในมื้อนี้เนาะทางสาวบุญก็ได้เข้ามา เยี่ยมมายามทั้งน้องแตวคือเก่าคือเดิมพ่อพี่น้องเอ้ยโดยกะมื้อนี้เนาะ กะบ่มีหยังพ่อพี่น้องเอ้ยก็ได้เข้ามา ทักทายดินกับน้องเพิ่น ก็ได้ว่าได้รับข่าวดีเนาะ รับข่าวดีเมื่อวานนี่พ่อพี่น้องเอ้ยพอดีทางบ่อเตียงเพิ่นมาแจ้งมามีงบ ส่วนก่อเฮือนแล้วเพิ่นมีแต่รอถ่าทาง สร้างเพิ่นเฮ็ดอยู่โรงเรียนมา ดำเนินการเนาะที่เฮือนของน้องแตวให้พี่น้องเอ้ยเรียกว่า ดีมุกดีใจกับน้องเพิ่น แต่ กาดกลับกันบัดนี้เนาะกลับกันพ่อพี่น้องเอ้ยระวังมีงบก่อเฮือนแล้วบัดทาง เอฟ ซี ว่าสาวบุญเพิ่นน่ะไปเบิ่งน้องสาวเจ้าในเด้อเพิ่นน่ะ เห็นไหห้องเห็นไหห้องต้องแตกอยู่เพิ่นน่ะ เอาไหห้องอย่างเนาะว่าทางสมุนก็ยังบ่เห็นคลิปเอาเตียงหรอกเนาะ ไหห้องว่าถ้าเฮือนแล้วเพิ่นสิได้น้องหนีค่ะเนาะ อ้าวคือว่าจังซั่นว่านี่เนาะแม่นอีดีบ่เพิ่นน่ะ เฮาก็ที่ว่าว่าเมื่อวานนี่ทั้งสบุญก็อยู่น้ำเพิ่นก็เกือบเพิ่นมื้อเนาะแต่ว่าคือเพิ่นน้องเพิ่นว่าจังไดนะบัดพอได้เบิ่งคลิปบ่เตียงแล้วว่าเรื่องเข้าใจผิดกันเรื่อง บางอย่างนั่นแหละแต่ว่าเฮาก็เดี๋ยวสิถามเรื่องต่อปากน้องแตวเพิ่นเรื่องที่มันที่มาที่ไปเป็นจังไดเนาะ โดยปะจังไดก็เข้าไป ทักทายหาทางน้องแตวก่อนพ่อพี่น้องเอ้ยจะดีคือเก่ามื้อนี้หัวงอมงอมแง้มนั่งหายอยู่เดี๋ยวไปจัก พามากระบอกรอถ้าเพื่อนเตียงอีกบ่เนาะเราเสียงสิบ่มีเด้ กะได้ว่าเป็นข่าวดีพ่อพี่น้องเอ้ย ข่าวดีเพิ่มเติมทางบ่อเตียงเพิ่นมาแจ้งเมื่อวานนี่ เพิ่นก็ได้บอกแล้วเมื่อวานเนาะว่าเฮามีได้ป่ายงบค่าสร้างเพิ่นอ่ะ มีแต่ว่าถ้ามีทางผู้รักผู้ใหญ่อยากซอยก็คือเรื่องอย่างอื่นบัดนี้เนาะคือเส้นคือบล็อก ปูนนี่ก็ไล่เบิ่งแล้วนี่ก็ มีอยู่ทางบ่ไล่สองโตนแล้วก็ทางสบุนมีอีกโตนหนึงเนาะ ก็เป็นสามโตนแล้วก็มาใส่ตัวนี้อีกเนาะ แล้วก็เด็กก็ยังเหลือหลายอยู่พี่น้องไอ้เด็กเส้นนี่ก็ย่างบ่พอนี่ก็บ่บ่พอบ่หลายปานใดดอกเพราะก็ที่คานขึ้นนี่มันบ่ได้ใส่หลาย คือตัวนี้ปานใดเนาะที่คานเอ็น มันบ่ได้ใหญ่คือแบบนี้ โอ้ยพี่น้องไอ้ก็ได้ว่า ได้รับข่าวดี ของน้องแตวเพิ่นเพิ่มเติม แต่บ่ได้รับข่าวดีบัดคือว่า เอฟ ซี บัดเอาเบิ่งน้องสาวแน่เพิ่นว่าน้องสาวเป็นหยัง ยังไงสาวๆแต่ว่ามื้อนี้ ก้มหน้าชูๆอยู่
เอ้ย
<laughs> สบายดี
เสียงแหบบ่
ฮะ
เสียงเอ่ยเปลี่ยนบ่
บ่
บ่เปลี่ยนบ่
เสียงเอ้ยเปลี่ยนบ่ เสียงเปลี่ยนด้วยเสียงคือเก่า
คือเปลี่ยนหน่อยหนึง
เปลี่ยนน้ำเจ้าได้ข่าวก็บ่ค่อยกินหวานนี่
แหบคือกัน
อืม <coughs> ไปเอา
แหบอยู่
อากาศเย็นๆเนาะ บัดพามากระบกให้กินพ่อพี่น้องเอ้ย แล้วพากระบกไปเพื่อนเตียงอีก
บ่เพิ่นมีเสียงบ่
ย่านบ่มีเสียงยังบ่จักเมื่อกี้นี่เห็นเพิ่นอัดเสียงมาอยู่แต่ยังบ่ได้ฟังจักเพิ่นมีเรียกหยัง แต่ยังบ่ได้ฟังเสียงเพิ่น
เนย
โทรปรึกษากันเรื่องเรื่องอะไรเนาะ
เนย
ใช่ค่ะสาวพ่อไปใช่ค่ะ
พอไปโรงเรียนแต่เช้า
ไปซอยเวียกเพิ่นบ่
คือสิแม่นบ่เห็นมา
อืมภาษาบักละ
เอาเอง
อยู่ในนะ
เลย
นอนบ่ตอนนี้
นอน กอมนอน
อ๋อ ฮะ
ช่วงชั่วโมงกอมนอน
ถือว่าเอื้อโชคดีได้เนาะมาเพิ่นนอนนี่ อืม สองชั่วโมง ก่อมนอนอ่ะซื้อนมมาให้บักละกับขนม
โอ้ ยขอบใจ
นมมันจะซอยที่เพิ่นกินน่ะกับขนม นี่ขาวๆนะโอ้ทอทอนุ่มเนาะเอ้ยอันใดกินนมเปรี้ยวเพิ่นเอาทอให้แต่บ่ได้ดูด ขนม
กินอีกบ่
โอ้ยอย่าได้บัดนี้มาเบิ่นนี่อย่าติดโทรศัพท์อยู่บัดนี้
อยากกับบ่พา
<laughs> บ่พาก็ได้ดอกมันหมากกระบอกนี่คือว่าอะไรกินเจ็บคอคือกินคือบ่ได้เป็นหยัง
แหบคอ
แต่ว่าเจ็บคอไปไปน้อง
ก็กินเมื่อวานนี่แหล้วกินแล้วก็แหบคอ
อืม
ยังแหบอยู่
แหม เอ้ยก็บ่ฮู้ว่ากินกาแฟบ่หรือว่ากินหมากกระบอกเมื่อวานนี่
บ่อันนี้มันมันต้องแหบ
ผู้อยู่แหมคือพาชูกันกินเฉย
ถ้าเรากิน
<laughs> โอ้โหแหมเราพาคือให้ให้กันกินเฮ็ดหยัง อืม
ก็ลองเบิ่งเห็นแต่
ลอง
ว่ายาวเพิ่นมัก
เห็นแต่ว่าเหย้าเพิ่นมัก
เลย
ได้พาลองเบิ่ง
เลย
อ๋อ
ก็เลยว่าแหบคอเลย
เออ
วันนี้เสียงแหบบ่เพิ่นวะ
ว่า
เสียงแหบ
เอาแหบแล้ววะเจ้าพามากระบอกชูกิน
แหบแหบเสน่ห์
เสียงมีซะดี
<laughs>
เอาไปเฮ็ดนี่นั่นเตียงโต๊ะนั่งนี่
เฮ็ดเอง
เฮ็ดเองบ่นี่นะ
เลย
ทานอยู่บ่เฮ้ย
ทานอยู่
นั่งไว้แล้วสิหัก
ทางก็สร้างเพิ่นตอกให้แน่ เพิ่นให้ตอกเองแน่
อืม อืมอืม ไปโต๊ะนั่งไว้แบบหาหลังฟืนนั่งไฟเนาะ แต่ละมื้อนั่งเผากันนะกระโตกบักกระบกบาดนี่
อืม
พอหลังบ่ได้เดี๋ยวขี้ดื้อตื่น
นอนนะบ่
เอาตีบ่
อืมกินกันได้ถ้าบ่ตื่นนี่ก็อันตรายกันนะ
ก็มีมียังบานบ่นั่นน่ะ
เลย
เอาบัตรมาเยี่ยมประตูน่ะให้เด้
โอ้ซื้อมาแล้ว โอ้บะเออประตูน่ะมากินนะ
แม่น
อืม
เอาไว้นะยันฝนตกเถิก
เออ
ยังแต่บ้านใหญ่
บ้านแย่นี่ เอ้ยยังถามบ่บ่คักเมื่อวานนี่มีงบหรือว่ายังบ่ได้มี
ยังอยู่
ประตูนเพิ่นว่ามีแต่งบกองเยี่ยมบ่
แม่น
เอ่อคือว่าไงบานส่วนตัวใหญ่นี่ยังบ่มีงบซื้อ
อืม
อืมคือได้รับข่าวดีแล้วบ่
เลย
ทางว่าเตียงเพิ่นว่าแจ้งว่ามีงบกอแล้ว
แม่น
แต่อันนี้ได้ใส่ลูกแก้วลงอย่างไรฮะมีแหละ
ยังยังอยู่
ยังบ่
ยังขาดลูกแก้วทางบ่เตียงเพิ่นว่าถ้ามีทางผู้ใหญ่เพิ่นอยากซอย มาก็คือยังเหลือเครื่องพวกเครื่องเฮือนบัดนี้
อืมอืมอืม
คือว่าง่ายว่าลูกแก้วประมาณ เพื่อนน้องอันนี้นิ่งหั่นหาแก๊สเนาะ
ห้า ห้าแก๊ส
เพื่อนน้องแต๋วก็สิประมาณเดียวกัน
แม่น
สองห้องนอน
ยิ่งยิ่งเงินน้องแก้วนี่
เออเฮือนน้องแต๋วห้องมันยังน้อยกว่าเนาะ
น้อยน้อยกว่า น้อยกว่าได้น้อยห้องน้อยกว่าอีกน้อยกว่าอีก
แต่วงกบนี่สิพอกันเดี๋ยวมา วงกบ นี่ก็เป็น
น้องหนิงมันมีสามห้อง
สามห้องแล้ว
มีสองห้อง
สองห้อง เนาะ
อืม
เราถามเบิ่งถามทั้งเผื่อมีทางผู้ยักผู้ใหญ่เพิ่นอยากซอยมาแต่ว่า ลูกแก้วนี่ก็แก๊สหนึ่งสองแสนห้าเนาะเอาซื้อไปให้น้องหนิงเนาะ
แม่น
แก๊สหนึ่งสองแสนห้า
แม่น
เอาซื้อมานั้นหาแก๊สก็ตกอยู่เจ็ดแสนปลายเจ็ดแสนห้าบ่ประมาณนี้แหละ
แม่นประมาณนี้แหละ
แต่ว่าไล่บ่ผิด
ตังบ่
บ่ยากหรอก
<laughs> นั่งแบบพับเพียบเลย
อืมมาสิ
อ่า เอฟ ซี เขียนมาหาเอื้อยว่าน้องแตวเป็นหยังวะ
อืม
คือว่าถือคนไล่หนี้เอ้ยก็ตกใจคืออยู่กัน
คือเว้ากันดีๆติวาน
ก็เพราะเราได้ยินตั้งแต่ซื้อที่มาแล้ว เพิ่นเพิ่นว่าคันโอ้ยหลายอย่าง
อืม
เพิ่นว่าหลายอย่างอยู่ต้นปลายสาเหตุคือเป็นญ้อนเรา
ผู้ที่เพิ่นเว้านี่เพิ่น แม่นไผแบบเพิ่นเป็นนายบ้านบ่
เพิ่นขายเครื่องหั้นล่ะ
เพิ่นขายเครื่อง แต่ ถ้าว่าบ่แม่นในบ้านนี่ก็เพิ่นก็หาถามว่าเฮาเฮ็ดผิดหยังเนาะ
แม่น
บัดนี้ผู้เพิ่นสิไล่หนีนี่ เฮาบ่ได้อยู่ที่เพิ่น แต่ที่ที่น้องแตวอยู่ก็เป็นที่ที่อันน่ะซื้อผู้ใหญ่ซื้อให้
โอ้ย แม่น
ของแม่ตู้
แล้วก็ซื้อของน้องแตว เนาะ
เป็นดินของแม่ตู้
อืมเป็นดินของแม่ตู้บัดนี้เฮาซื้อก็ถูกต้องตามกฎหมายบัดนี้
แต่มัน เพิ่นเพิ่นบ่มีสิทธิ์ไล่เฮาหรอก
เพิ่นบ่มีสิทธิ์เฮาไล่เฮาดอก คือเว้าง่ายๆก็ถ้าว่าน้องแตวเป็นแนวบ่ดีเนาะเป็นโพงเป็นเว้าง่ายๆคือบ้านเฮาเป็นปอบซะเนาะ
อืม แม่นเออแบบนั้นน่ะ
แม่น
เออแบบนั้นหันมีสิทธิ์
แม่น
แม่น
แต่
แบบนั้นน่ะไปได้
แม่นแต่ว่าอยู่ๆน้องอยู่หนึ่งมานี่คือชาวบ้านเจ้านี่คือลงไปโรงเรียนนี่คือครูก็ย่องเนาะ
ไล่ไปได้ แม่น
ลูกบ้านนี่บางคนเพิ่นก็ย้อนมาที่ว่าได้โรงเรียนแล้วก็ในวัดนี่ก็ได้ย้อนเจ้า
แม่น
ก็ หาสิฮู้ว่าเมื่อวานนี่
ก็ญ้องเราหั้นหมดบ้าน
แม่น
แต่มีอยู่สองหลังคาเรือน
โอ
นี่
้
ก็ใครอยู่
ก็ยังยังดีอยู่
แม่น หลายกว่าเนาะคนย่องหลายกว่าเฮาก็เฮาบ่สนใจอยู่แล้วนะ
แม่นคนย่องหลายกลัว หรือว่าบ่ตกใจก็ได้น้องเอ้ย
อืม
โดย
นะ เอฟ ซี เพิ่นบอกว่ายังดีว่ามีเพื่อนเตียงและมีเอื้อยเพิ่นน่ะหรือว่าทางสบุญเป็นเอื้อยน้องแตวเนาะ
อืม แม่น
โดย
ที่ว่าให้กำลังใจแต่ว่าที่ผ่านมาก็คือว่าเนี่ย มันมันเป็นไปบ่ได้หรอกแตวเอ้ย
แม่น
มันมันคนเฮาสิอยู่ๆหลายๆนี่นี่
บ่โอ้ย
มันยากหน่อยมี
อืม
อืม
ก็เพิ่นเว้าเราหั้นหลายเพิ่นว่า บ้านเราก็บ่แม่น ถึงแม้สิบ่แม่นบ้านเราแต่เราก็มาอยู่นำพ่อนำแม่แต่น้อย อีกอย่างพ่อแม่ก็ได้แต่งกัน
แม่น
อืม
แม่น
ได้แต่งกัน ตามประเพณี
อืม
คือเราก็มีอยู่ส่วนหนึ่ง
อืม
เพิ่นว่าเราบ่มีสิทธิ์เป็น เป็นคนบ้านอื่นแล้วมาอาศัยอยู่บ้านนี้
เอ้า
ก็หลายอย่างอยู่เพิ่นว่า
มันมันบ่เกี่ยวดอก
อืมแต่บ้านเมืองเจ้าเบิดบ้านนี่ไผสิบ่ฮู้จักเจ้ามาอยู่นำพ่อตั้งแต่น้อย
ถึงเฮาสิบ่นั่นก็ แม่น
แม่น
ๆถือว่าทำเจ้าเป็นบ้านนี่ถึงเจ้าบ่ได้เกิดบ้านนี่ก็ยะบ่แม่น
เฮาเฮาไปสร้างเงินให้คนยากคนจนนี่ก็หลายได้แบบนี้ก็เนาะแบบบ้านอื่นแล้วเฮาไปซื้อที่ให้ ทางอื่นสิเออ
เว้าตรงๆเด้ออันนี้เนาะคือทางสิบุญสิเว้าเว้าง่ายๆคือหมู่บ้านกกมะกะทัน
แม่นเบิดบ้าน
หมู่บ้านแม่น้องมวย
โดย
เราก็บ่ได้แม่นคนบ้านพุ่นซิมเออสิไล่ให้เบิ่งเด้อสิไล่เลยนี่จากแรกนี่คือเนาะหนึ่งน้องมวยมาอยู่บ้านพุ่นซิม
เราบ้านดงนาคำ แม่น
สองสาวน้ำฝน สามน้องโม
น้องมี
ห้าบ่พัดสี่บ่พัดห้าน้องเมแล้วก็
แม่น
หกลุงน้อย
แม่น
เจ็ดแม่จิมมี่จิมมั่ม
แม่น
แล้วก็ ยัง
อันนี้ได้อันแม่แม่เตี้ย
แปดแปดแม่แม่นะ
อันนี้
แปดอันนั้นเอ็นเอ้ยจิต
แม่น
เก้าน้องเตี้ย
แม่น
แล้วก็ไพ่อันน่ะแม่น้องมีนะสิบ
แม่น
สิบครอบครัว แล้วก็ยังมีอีกน้องมะลิที่บอดี้ไปซื้อที่ให้อีก
แม่น ที่ที่นี่ กับบ้านอื่นทั้งนั้น
บ้านอื่นทั้งนั้น
แม่น
แต่ว่าเฮาซื้อที่ด้วยด้วยว่าเฮาถูกต้องตามกฎหมายมีลายเซ็นในบอกในบ้านจ้ำตาเฮา
แม่น และ
ว่าสิไล่เฮานี่น่ะมันเป็นไปบ่ได้เนาะจึงคือน้องนี่ บ้านเจ้านี่ฮู้จักเจ้าเบิดเลย
แม่น
แม่น
แต่สิมาว่าจู่ๆแหละว่าเฮือนแล้วสิไล่เจ้านี่เป็นไปบ่ได้
แล้วก็คิดแบบนั้น
อืม
เพิ่นมีเหตุผลไปซังจังเฮือนแล้วจังไรนี่เนาะ
แม่น ก็คือว่าว่าเจ้าอันจะคิดหลายน้องเอ้ย เอฟ ซี ก็ให้กำลังใจเจ้าหลายเมื่อคืนนี่เอ้ยก็บ่ฮู้ดอกหลังจากที่เอ้ยเมื่อเนาะเอ้ยก็เมื่อเลยเอ้ยเขานอนแต่หัวแรงพอตื่นตอนเช้ามา
แม่น
เอฟ ซี เพิ่นทักมาทางเฟซก็หลายแล้วก็ทั้ง ไอ้ Facebook ก็หลายแล้วก็ทั้งอันใดไอ้คอมเมนต์ก็หลายเอ้ยก็ยังว่าเอ้า
แม่น แม่น
น้องแต๋วอยู่นำกันเมื่อวานกินแกงไม่
คือบ่ได้เป็น
คือน้องบ่ได้เป็นหยังว่ะเนาะคือคืนอยู่บ่ได้บัดเอ้ยเข้าไปเบิ่งใน
เออ
YouTube บัดนี้เห็นในบ่เตียงท่าเจ้า เจ้ายืนเงินให้ทั้งสร้างเจ้าถามพอสร้างว่าอะไร
ถ้าเป็นเจ้าจะสิไล่เพิ่นนี้บ่ฟัง
อืมแล้วเราว่าอะไร
บ่เพิ่นว่าบ่
เออ
ไม่เอาแล้วก็สิหายยาเลยเนาะ
เนาะ
อืม
โอ้ยบ่คิดหลายก็อยาตัวนี้นะบ่
บ่คิดยาน้องเอ้ย
มันบ่มีไผสิมาไล่เฮาได้ดอก
สาเหตุที่ว่าย่านเพิ่นว่าเพิ่นได้นี่นะมื้อนั้นหั่นเจ้าเฮ็ดหยังหั่นน่ะ
ก็เราก็บ่ได้เฮ็ดหยังผิดเพิ่นดอก แต่เพิ่นก็ ตั้งแต่ทีมงานมา เพิ่นก็ว่า ทางเพก็เป็นญ้อนข้อยทีมงานมาก็เป็นญ้อนข้อย ไทเรือนผู้นั้นผู้นี้ก็เป็นญ้อนข้อย
อืม
ก็หลายอย่างอยู่เพิ่นพูด
อืม
ก็มื้อซื้อดินมื้อนั้นเพิ่นก็รวม รวมกันแล้วก็ว่า ทุกอย่างเป็นญ้อนเราเลย
อืม
อืม
ถ้าว่าทีมงานเฮามาเฮาซื้อบ่มีด้วยสาเหตุซื้อแต่ระหว่างน้องแต๋วกับเจ้าของดินนี่เฮาก็บ่กล้าเถียง
แม่น
แต่นี่เฮาเชิญในบอกในบ้านหรือว่าการตั้งเพิ่นมาครบบ่ได้มีจ้ำตาลายมือ
มา แม่น
หรือว่าทางเจ้าของดินก็เต็มใจขายให้ด้วยที่ราคาที่พอใจกันคือบ่ได้บังเกาะบังคับกันเนาะ
แม่น
แม่น
ถึงในมื้อนั้นมื้อซื้อที่เฮาบ่ได้อยู่เฮาก็เป็นทีมงานเดียวกันเฮาก็ฮู้รายละเอียดเฮามอบเงินแล้วเฮาก็กลับ
แม่น สื่อสารให้กันเบิด
แม่น คือทางเฮานี่มอบเงินให้ทางน้องแต๋วก็บ่ดีแล้วเฮาก็กลับก่อนอยู่ในโฮมนี่เลย
แม่น แม่น
มันเป็นโพนเมื่อกี้เนาะ
แม่น
แล้วเฮาก็กลับก่อนถึงว่าเฮาบ่ได้อยู่นำเฮาก็กล้าฟันธงว่าบ่ผิด
แม่น
ทีมงานเฮามานี่ช่วยเหลือมาหลายคนอยู่แล้ว
ก็มีใบอันอันนั้นคักแน่
แม่น
ก็สาเหตุที่เขาเจ้าเว้าเราก็เป็น เป็นญ้อนเงินเงินที่ว่าสองล้านหั้นแหล้ว
เงินสองล้าน
แต่หันมาก็บานปลายมาเลยเราก็บ่รู้
เงินสองล้านโอ้พูดแล้วบ่บ่ให้น้องแตวเว้าก็อย่าเดี๋ยวมันสิลามปามเรียกว่าเรื่องที่ว่าเข้าใจผิดกันเรื่องที่บ่ยากก็ต้องเพิ่มเนาะ
เงินสองล้านตัวไหน เออ
แม่น
อ่ะเท่านี้ก็พอ
เออ
โดยก็ เพิ่นบ่เข้าใจแล้วเพิ่นเพิ่นอาจสิเบิ่งระหว่างเงินสองล้านน่ะเพิ่นเบิ่งในคอมเมนต์ เอฟ ซี เนาะตื่นแล้ว
ตื่นแล้วตื่นแล้ว
อืมไปเนาะไปเอาลูกก่อน
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
อ่ะ เนาะลูกเราตื่นแล่นไปเอาลูกพอทั้งทับพ่อเราไปเอาไปซอยเวียกโรงเรียน
อืม
เลยเอาน้องแตวได้เอาบักหลานี่คนเดียวมานี่ แต่สิยากแน่เพื่อนพี่น้องเอ้ย กะที่สบุนถามน้องเพิ่นนี่กะเป็นด้วยความเป็นห่วงเป็นใยเพื่อนพี่น้องเอ้ยเนาะ เอฟ ซี เพิ่นกะทักมาหลายว่า ในนามคือเพิ่นนี่ว่าเตียงนี่เป็นเพื่อนดีที่ดีกับน้องแตวแต่สบุนเป็นเอื้อยที่ดีเนาะเพิ่นว่า
แม่น
เอฟ ซี เพิ่นกะ ว่าดีใจน้ำที่น้องแตวมีเอื้อย เนาะแต่เฮาก็เป็นตือว่าตั้งหน้าถือตาเพิ่น
นมนมอันนี้เพิ่นบ่กินบ่นมเออเพิ่นกินนมนั่นบ่
นมนึกกระซอย
เอ อ
ไปกินนมนึกกระซอย
นี่นี่มากินนมมากินนมโอ้บ่ได้แล้วเบิ่งแบบนี้
เออย่านเจ้าแล้ว <laughs>
เจ้าอยู่กับเพิ่นบ่
มามาสมาพอเห็นเห็นผู้ชายบ่ได้
อ๋อ แล้วก็เอานมนะนมนะนมนะมาให้เพิ่นนมนะ
เออมามามา
นมนม
ให้บ่ทุกไล่บ่ทุกมีหนีก่อนบาทนี่
เฮ้ยเบิ่งสิหนีก่อนท่านสิหนีก่อน
อ่ะ อ่ะอ่ะลุงไปแล้วลุงไปแล้วลุงไปแล้ว อืมอันนี้อ่ะป้าเอาขนมให้เอาละอ่ะ
น้ำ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 นี่นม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 โดยโดยโดยไม่เอา
อ่ะ อืม อ่ะ
เอา
อืม สัญญาณย่านลุงให้เลยบ่ต้องมีไปก่อนเนาะ กะสิประมาณนี้เด้อพ่อแม่พี่น้องเอ้ยคืออยากมาให้กำลังใจน้องแตวบ่อยากให้น้องเพิ่นคิดหลาย
โดยโดยโดย
เพราะกะ งอแงแน่เวลาเพิ่นนอนเนาะ อ่ะให้น้องแตวยั่วลันดูก่อน อืมเนาะ ยังหายอยู่พ่อแม่พี่น้องเอ้ยยังแบบคนกำลังตื่นจากนอน แต่งอแงเป็นเรื่องปกติเนาะ อืม ทางลูกชายโทนเพิ่น ก็ในช่วงที่ว่าพ่อบ่อยู่นี่ก็ไผมาถ่ายก็เสียงยากแน่เพราะว่าเพิ่นอยากงอแงแน่มีแต่ปล่อยเพิ่นแบบให้เพิ่นดิ้นตามภาษาของเพิ่นให้เพิ่นช่วงนอนช่วงหยัง ก็มีแต่ว่าขั้นตอนต่อไปก็มีแต่รอถ่าทางพ่อสร้างเพิ่นเนาะมาเฮ็ดขั้นตอนต่อไปเพิ่นพี่น้องเอ้ยเรื่องอันดา มันหัวนี่ก็เราก็สิรับอันสิยิงซิลิโคนให้แล้วอะเนาะ ระหว่างที่ว่าเราขึ้นกอแล้วเราสิยิงแต่พื้นลงไป แต่สิแก้ไขให้อยู่ให้พี่น้องเอ้ย อืม จังไรก็มีแต่รอถ่าติดตามน้ำกันอีกเทื่อหนึงเด้อให้พี่น้องเอ้ยมือใดทางสร้างเพิ่นสิมาลงมือก็ คือว่าง่ายก็ทรายมีแล้วเนาะ ส่วนกอส่วนส่วนกอที่ว่ายังไม่ได้ใช้ลูกแก้วก็มีทรายแล้วมีบล็อกแล้ว แล้วก็มีปูนแล้วถือว่าซ้ำนี่เพิ่นก็ลงมือได้แล้วเนาะเพราะว่าค่าสร้างเขามีแล้วเนาะ มีแต่ว่าฝากพ่อแม่พี่น้องได้อีกเทื่อนึง ว่าถ้าว่าอยาก สดซอยน้องแตวก็คือ ไอ้ส่วนเกี่ยวกับเครื่องเฮือนบานนี่ คือบานใหญ่เนาะบานบานประตูตัวบานใหญ่นี่คือยังบ่มีน้องแต๋วเพิ่นว่าเนาะ โอ้ยยังบ่มีก็คือบานใหญ่นี่ก็ทั้งสบุนไร่เนาะก็สิเป็นบานคู่นี่ บานคู่นี่ก็สองบาน บานคู่แล้วก็ ห้องนอน ห้องนอนนี่ก็สองบานเนาะเป็นสี่แล้วก็ห้องน้ำหนึ่ง สี่ห้าหกออกเคลื่อนครัวหกบานพอดี ก็ยังบ่มีเด้อเนาะแต่ก็ลูกแก้วอะไรพี่น้องเอ้ยหลักๆก็คือลูกแก้ว ลูกเพราะว่าเราต้องใช้ลูกแก้วก่อนระหว่างเพิ่นก่อนี่ยังขาดลูกแก้ว แล้วก็เด็กก็สิเพิ่มเติมบ่หลายปานใดเนาะ อ่า จังใดก็ทั้งสบุญก็ขอขอบคุณขอบคุณทางพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ที่เข้ามาเป็นกำลังใจ กับน้องแตวเนาะ หรือว่าสาวจอย เฮาแต่ที่ว่ากลุ้มใจในตอนนี้พ่อพี่น้องเอ้ย โอ้ยเราอะ เฮือนแล้วเฮือนสิได้เฮือนบัดมีเรื่องให้คิดเครียดดอก แต่ว่ามันเป็นไปที่ว่าเนี่ย ที่ไปที่ย่านน้องคือว่าทางน้องแตวเพิ่นย่านนี่ มีครบมีเปอร์เซ็นต์แบบหน่อยนะบ่ฮอดห้าสิบห้าสิบซับ สี่ แปดสิบจักเศร้าเปอร์เซ็นต์ <laughs> ใช่หมูได้หำใช่หมูได้ข้าวสวนจ้ะบ่ โอ้ดีแต่ว่ามีหัวได้ฮะเนาะ
เมื่อนั้นมาหอดวัน
หมูนะ
เลย
หมูในบ้านนี่บ่
ยังยังหอย <laughs> มีหอยอยู่
อืม โอ้
หอยตีน
นี่แต่ว่าบ่เข้าเหยียบผัก
เลย กำลังมาหอดก็เลยไล่ก่อน
อืม อืมอืม อืม
จ๊ะจ๊ะจ๊ะ
พูดมาละหมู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  หมูมาแล้วหมูมาแล้ว หมูมาแล้ว
หมู
ค่ำพุ่นบ่พอแล้วสิขึ้นมา
เลย
อืม
เพิ่นเพิ่นไปแต่เช้า
ไปแล้วไปช่วยกันสั่งโรงเรียนนี่บ่
แต่เช้านี้เห็นเพิ่นไปถ่ายแล้วก็ไปเลย
ไปถ่ายไปเลย <laughs> มาเด้อมาเด้อมาเด้อนะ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  มาเด้อมาเด้อมาเด้อ อืม อ่ะเนาะ มี เอฟ ซี เพิ่นก็ว่าอยู่เนาะชาวบุญเอ้ยมีเสื้อผ้าไอ้มือสองที่ เอฟ ซี เพิ่นฝากมาเอามาให้ พ่อตู้ในเด้อเพิ่นเรียกว่าพ่อน้องแตวในเด้อเพิ่นเนาะ แต่ว่ายังบ่ได้เบิ่งนั่นกระสอบใหญ่ๆที่พี่ใหม่เพิ่นฝากมาหั่น ก็สิมีอยู่รุ่นแบบพอจะใส่ได้ จะพาเพิ่นแพ็คใส่ถุงยางนะป้าป้าพาไปย่างมาแล้ว <laughs> เนาะ กินขนมปะ แต่ว่า หาโอกาสเบิ่งก่อนนะกระสอบมันมีหลายอย่างมีทั้งเสื้อผ้าเล็กน้อยแล้วก็มีเสื้อผ้าผู้ใหญ่เนาะรุ่นกลางเนี่ย ก็ยังเพิ่น จังว่างๆได้สิเอามาฝากเราอยู่พ่อพี่น้องเอ้ย อืม อ่ะจังใดก็ สำหรับคลิปนี้ก็สิประมาณนี้ก่อน วันนี้ก็เข้ามาเป็นกำลังใจให้น้องแตวบ่ให้น้องแตวเครียด รอเลยนี่หน้าคม โอ้ยไปชิบรอตอนนี้แหละ โอ้ยภาษาย่องเมื่อกี้นี่ <laughs> ไปดิไปดิน้ำปะไปดิน้ำปะไปบ่ไปบ่ดิน้ำไปบ่ โอ้ย
เลย
ต้องมีของดินให้เพิ่นบัญชีอันนั้นกับอย่างหนึ่งเพิ่นหาสิตื่นนอนเนาะ
เลย
อืมหาสิตื่นนอนก็สิหงุดหงิดแน่ไปพี่น้องเอ้ย อืม มีแต่แบบนั้นในเด้อแตวเด้อ
เลย
เรื่องเจ้าเครียดนะเศร้าซะน้องเอ้ย <laughs> มันเป็นไปยากน้องเอ้ยมันเป็นไปที่ว่าเฮาย่านไปหันยาก ที่ว่าเจ้าคิดนะ เพราะว่าทางที่เฮาซื้อมานี่ก็คือว่าแหละ ยังนับบ่ได้เบิดได้อยู่ในหมู่บ้านพนสิมนี่ ยังยังประมาณสิบปลายเพิ่นได้ เนาะที่ว่าเฮาซื้อที่ให้ให้พ่อแม่พี่น้อง นอกจากที่ว่าเพิ่นบ่อยากอยู่แล้วเพิ่นขายนะเออเพิ่นจังมีสิทธิ์อะนะอยู่ในหมู่บ้านพนซิมก็คือตอนนี้กระแสกำลังมาแฮงก็สบุญก็สิบ่เอ่ยชื่อเพิ่นพี่น้องเลยเนาะแต่ เอฟ ซี เพิ่นก็สิฮู้ว่าเป็นไผกระแสกำลังมาแฮงคือ ทางผู้หลักผู้ใหญ่ซอยมาได้เอาไปขายไปยังในตอนนี้ก็มีเนาะแต่ว่าผู้ดีก็มีพ่อพี่น้องเอ้ยเฮาก็บ่เว้ารวมๆกันเนาะ แต่ก็มีผู้ทางดีมีทางผู้บ่ดีระหว่างจากผู้หลักผู้ใหญ่ซอยมาเนาะ โอ้ทางในบ้านไปยังเนาะชรถแปลกๆไว้เลย เศร้าจังเลยบ่ายโมงแล้ว <laughs> โอ้ยเห็นมันบดว่าเศร้าในในบ้านกะ ทางในบ้านเนาะที่เพิ่นจะเอามากล้วยไปห่อกระต้มบ่นั่นเนาะ อืม กะสีเราๆประมาณนี้เด้อพ่อพี่น้องเอ้ย คือทางสบุนว่าแหละที่เฮาเอ่ยมานี่ก็ยังบ่ได้เบิดหรอกพ่อพี่น้องเอ้ยที่หมู่บ้านพนซิมที่เฮาซื้อที่มานี่เนาะ ก็มีทั้งแม่น้องหนิงน้องสมโอเนาะแต่ก็ยายเพ็ญ เนาะยายเพ็ญ ที่หลักๆตอนนี้ก็คือเอลาเนาะเอลากะ เอลาลุงภูเนาะ แต่ภูกำลังย้ายมาใหม่ก็ยังมีได้พ่อพี่น้องเอ้ย เอ้ยฮักของสบุญก็ไปซื้ออยู่หันช่องหม่องน้องน้ำทรายก็อยู่หันเนาะ ในหมู่บ้านพนสิบนี่ไล่ๆเดียแล้วนี่หอยบ่แม่นตกอยู่เกือบเช้าพุ่นบ่ในครอบเช้าครอบครัวพุ่นบ่เนาะ โดยมีแต่ว่า เฮาซื้อเฮาเฮ็ดตามกฎตามกฎหมายและถูกต้องตามกฎหมายแปลว่าเฮาบ่ได้ไปซื้อแบบ ระหว่างสบุญกับ ผู้ที่ซื้อให้แล้วก็เจ้าของดินระหว่างสามสามคนเนาะ เฮาไปซื้อนี่ต้องมีแปโป้ลายมือในเสียกในเส้นในบกในบ้านจ้ำตาว่าเป็นของเฮาแล้วก็เจ้าของที่เต็มใจขายเฮา ร้อยเปอร์เซ็นต์คือเฮาบ่ได้ไปตั๋วไปต้ม เนาะ มันกะสิทธิ์ของเฮามันกะสิ ถือว่าร้อยเพิ่นแหละพ่อพี่น้องเอ้ยทางพระผู้ใหญ่ซื้อมานี่ก็หลายครอบครัวที่เฮาได้สดซอยมาเนาะก็บ่เคยมีเหตุการณ์ที่ว่าสิอยู่แล้วเพิ่นสิไล่หนีเนาะก็บ่เคยมีแต่ที่น้องแต๋วเพิ่นกุ้มใจนี่ก็ย้อนว่าชาวบ้านก็มีส่วนหลายก็มีเสียงที่ว่าชื่นชอบน้องแล้วก็ย่องย่อน้องเนาะที่ว่าได้บ้านเมืองที่ได้ในคอมมือนี่ก็ย้อน น้องแต๋วแต่ก็ที่ผู้ดูถูกน้องก็มีน้อย แต่ว่าน้องแต๋วบัด เก็บใส่ใจมาเครียดเรื่องที่ว่าเขาว่าว่าน้องแต๋วเอาความเดือดร้อนมาในหมู่บ้านเนาะที่ได้เห็น หรือว่าทางทีมงาน YouTube อย่างมาถ่ายแล้วก็ความวุ่นวายอย่างนี้แหละประมาณนี้แหละเนาะแต่ว่าตามหลักๆเฮากลับมากับบริษัทบุญวายจังไดเนาะแต่ว่าถ้าเฮาว่าผิดพลาดประการในประการใดในบ้านเมืองของเพิ่นเนาะหรือว่าทางเพิ่นเบิ่งอยู่ ทางเฮาก็ขอโทษขออภัยแหละพ่อพี่น้องแต่ว่าเฮาเชื่อใจว่าเฮาก็คือบ่ได้มาสร้างความวุ่นวายอีหยังเนาะ โดยแต่ว่าก็ คือว่าแหละคนเป็นร้อยสิให้ถึกใจเบิดทุกคนมันก็เป็นไปบ่ได้ก็คือคำสอนตัวนี้เนาะค่ะคำสอนมาจากแม่เพิ่นอยู่ทางอเมริกา ถือว่าเฮาผิดพลาดประการใดหรือว่าเฮาเว้าบ่ถูกบ่ต้องเฮาก็ขอโทษเพิ่นเด้อลูกเด้อเนาะจังไดก็ย้อนความรู้ความเฮาคิดบ่ถึงเนาะ ทางเฮาก็เอาคำเว้าคำจาคำบอกคำสอนทั้งแม่เพิ่นหรือว่าทั้ง เอฟ ซี ที่คอยเตือนเฮามาตลอดพ่อพี่น้องเอ้ยทางสบุญอยู่ได้ในคุมื้อนี้ก็ย้อนทางพ่อและแม่เอื้อยและอ้ายและก็ เอฟ ซี ที่ฮักแพงสบุญ ที่ได้ถึงมาถึงจุดนี้เนาะตั้งแต่สบุญเฮ็ด YouTube คนเริ่มติดตามหนึ่งคนตอนนี้ก็สองแสนปลายคนเนาะทางเฮาก็โอ้ได้ว่าดีมุกดีใจเพื่อพี่น้องเอ้ยที่ได้มา เฮ็ดความดีสองปีปลายเนาะโดย อ่ะสำหรับคลิปนี้ก็สิประมาณนี้เข้ามาเป็นกำลังใจให้น้องแตวเพื่อพี่น้องเอ้ยบ่ให้น้องเพิ่นเครียดหลายเนาะ โดยจังใดกับพ่อกันคลิปหน้าเด้อคลิปนี้ไปก่อนสบายดีสบายดี